จักรวาลต้องการสื่อสารข้อความสำคัญถึงคุณเป็นเรื่องใดสำหรับวันนี้ให้ไพ่นำทาง ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของท่านที่เข้ามารับชม ข้อความสำคัญถึงคุณ คำแนะนำคำนำทาง จากจักรวาลสำหรับวันนี้จะโดดเด่นเป็นเรื่องใดให้ไพ่นำทาง สื่อสารข้อความถึงคุณ ข้อความนำทางจากจักรวาลถึงคุณ ข้อความสำคัญนำทาง ข้อความสำคัญถึงคุณจากจักรวาลสำหรับวันนี้เป็นเรื่องสำคัญ ใบที่1การเริ่มต้นใหม่สัญญาณแห่งการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่สวยงาม การเริ่มต้นสู่ความสุขความสำเร็จ ชัยชนะ ความสัมพันธ์และความรักครั้งใหม่ 7ไม้การต่อสู้สิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณตั้งใจคุณมาถูกเส้นทางแล้วจงก้าวต่อไปอย่ายอมแพ้เส้นชัยรออยู่ไม่ไกล 8เหรียญสิ่งที่ทำสิ่งที่ตั้งใจการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองการฝึกฝนความพยายามจะนำทางสู่ความสำเร็จ และการสร้างรายได้ 10ไม้หน้าที่ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของคุณสิ่งที่คุณแบกรับสิ่งที่ทำหน้าที่การงานความรับผิดชอบสิ่งที่คุณทำจะนำทางสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ข้อความนำทางสำคัญถึงคุณสำหรับวันนี้ สิ่งที่คุณทำหน้าที่การงานภารกิจความฝันที่ยิ่งใหญ่ของคุณสิ่งที่คุณต่อสู้ทุ่มเท ความพยายามจะนำทางคุณสู่เส้นชัย อีกไม่ไกลเป้าหมายรออยู่ข้างหน้าเส้นชัย ชัยชนะและความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ความสำเร็จที่มาจากความพยายามการต่อสู้ความมุ่งมั่นและการทุ่มเทของคุณจะนำทางสู่ความสำเร็จ ที่ยิ่งใหญ่สัญญาณแห่งการเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นสู่ความสุขความสำเร็จ และชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ของคุณความสุขความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ชัยชนะความมั่งคั่งความสุขความอุดมสมบูรณ์ คือปลายทางของคุณ การต่อสู้ความทุ่มเทความพยายาม การพัฒนาการเรียนรู้ พลังแห่งความ รับผิดชอบการเสียสละและการต่อสู้ สิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณตั้งใจ คุณมาถูกเส้นทางแล้วจงก้าวเดินต่อไปปลายทางคือเส้นชัย ความสุขความสำเร็จความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์สัญญาณที่สวยงามสัญญาณแห่งความสำเร็จของคุณ